สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะข้อกล่าวหาเรื่องจีนละเมิดสิทธิมนุษยชน กลุ่มคนมุสลิมอุยเกอร์ที่เขตปกครองซินเจียง ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างมากนะคะ ซึ่งสหรัฐก็ได้ออกมากล่าวหาจีนในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง แต่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากประเทศอังกฤษนะคะ เมื่อคณะตุลาการอิสระของสหราชอาณาจักรได้ระบุตัดสินไปว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีความผิดในแง่ที่ว่าเกี่ยวข้องกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กลุ่มคนมุสลิมอุยเกอร์ที่เขตปกครองตนเองซินเจียงค่ะ ไม่ได้มีผลผูกพันทางกฎหมายนะคะ แต่ว่าส่งผลให้จีนไม่พอใจอย่างมาก ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์เข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะ ปฏิกิริยาที่ออกมาของจีนก็คงจะไม่พอใจนะคะ คุณพงศทัศน์แล้วจะมีผลอย่างไรต่อการตัดสินจากนี้ไปคะ
แน่นอนว่าไม่พอใจอย่างมากทีเดียวนะครับ ยิ่งสั่นสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนให้ร้าวลึกมากยิ่งขึ้นไปอีก แล้วมันก็เกิดขึ้นในช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างสหรัฐชาติพันธมิตรกับจีนเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ด้วยนะครับคุณณัฐาคุณผู้ชมครับโฆษกรัฐบาลท้องถิ่นของซินเจียงระบุเลยนะครับว่าคำตัดสินในครั้งนี้เป็นการป้ายสีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติครับและต้นสายปลายเหตุของคำตัดสินในครั้งนี้ก็เกิดมาจากการเผยแพร่เอกสารลับเปิดโปงผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนครับ
Evidence from witnesses, fact witnesses, heard at the tribunal's hearings in June and September, which was largely accepted by the tribunal, show that in Xinjiang, at the hands of some part or parts of the P R C government and the C C P, hundreds of thousands of Uyghurs, with some estimates well in excess of a million, have been detained by P R C authorities without any or any remotely sufficient reason, and subjected to acts of unconscionable cruelty, depravity, and inhumanity.
คณะตุลาการอิสระซึ่งประกอบด้วยนักกฎหมายและนักวิชาการในสหราชอาณาจักรระบุว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลจีนและพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีส่วนรับผิดชอบสำคัญต่อการกระทำที่เกิดขึ้นในซินเจียง นอกจากนี้ยังระบุว่าถึงแม้ไม่มีหลักฐานว่าเกิดการสังหารหมู่ในซินเจียงแต่มาตรการคุมกำเนิดเพื่อควบคุมจำนวนประชากรอย่างเป็นระบบสะท้อนถึงการจงใจก่อเหตุที่เข้าข่ายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นอกจากนี้ยังพบหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติทรมานและใช้ความรุนแรงต่อชาวอุยเกอร์และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นในพื้นที่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ คณะตุลาการชุดนี้จัดตั้งขึ้นตามการร้องขอของสภาอุยเกอร์โลกเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเพื่อสอบสวนกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในซินเจียง แม้ว่าคำตัดสินในครั้งนี้จะไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายก็ตาม การละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวอุยเกอร์กลับมาอยู่ในสปอตไลท์หลังจากมีผู้ส่งเอกสารชุดหนึ่งไปให้คณะตุลาการอิสระเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เอกสารชุดนี้มีชื่อว่า Xinjiang Papers แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับการดำเนินนโยบายปราบปรามชาวมุสลิมอุยเกอร์ในซินเจียง นโยบายเหล่านี้ครอบคลุมตั้งแต่การกักขัง การคุมกำเนิด การหลอมรวมวัฒนธรรม การปรับทัศนคติ และการบังคับชาวอุยเกอร์ที่ถูกคุมขังให้ใช้แรงงานตามโรงงาน จุดเปลี่ยนในการดำเนินนโยบายของจีนต่อชาวอุยเกอร์เริ่มต้นมาจากการก่อเหตุขับรถพุ่งชนประชาชนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อปลายเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสาม เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บอีกหลายสิบคน ทางการจีนระบุว่าชาวอุยเกอร์และกลุ่มแบ่งแยกดินแดนอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จีนได้เริ่มก่อสร้างค่ายปรับทัศนคติชาวอุยเกอร์และชาวมุสลิมกลุ่มอื่นรวมถึงประชาชนในซินเจียงที่มีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ
Our people will become blind and easily assimilated because they took so many professors, so many writers, singers, like poets, editors. So right now, like, like they totally like erased like Uyghur language from everywhere, from the school, the universities. There is no Uyghur journal even, no magazine. Everything is Chinese, and like even speaking Uyghur language in school is forbidden.
สหรัฐ แคนาดา และเนเธอร์แลนด์ กล่าวหาว่าจีนพยายามล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ขณะที่จีนปฏิเสธมาโดยตลอดว่าไม่ได้ล้างเผ่าพันธุ์ชาวอุยเกอร์ และชี้แจงว่าการปราบปรามในซินเจียง เป็นการป้องกันการก่อการร้าย และการหยั่งรากลึกของแนวคิดสุดโต่ง ส่วนค่ายปรับทัศนคติเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการให้ความรู้ใหม่แก่ผู้ต้องขัง เพื่อต่อสู้กับภัยก่อการร้าย
คุณณัฐาคุณผู้ชมครับถ้าเรามองเหตุผลจากทั้งสองฝั่งจะเห็นว่าปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวอุยเกอร์ในซินเจียงถือว่าเป็นปัญหาที่ถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันแบบไม่รู้จบทีเดียวนะครับ
และดูเหมือนในช่วงเวลานี้ที่หลายๆประเทศจับมือกันคว่ำบาตรไม่ส่งเจ้าหน้าที่ภาครัฐเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับคุณณัฐาก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันแต่ถามว่ามันจะกระทบมากน้อยแค่ไหนคำตอบของผู้เชี่ยวชาญก็คือท่าทีของสหรัฐเป็นเพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นนะครับเพราะว่านักกีฬาก็ยังสามารถเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้ตามปกติครับคุณผู้ชมครับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวอุยเกอร์ในซินเจียงตอนนี้กำลังกลายเป็นชนวนของการคว่ำบาตรไม่ส่งผู้แทนทางการทูตหรือผู้แทนรัฐบาลเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนจะเป็นเจ้าภาพในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ โดยสหรัฐเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีชาติแรกเลยครับที่เดินหน้าคว่ำบาตรตามมาด้วยสหราชอาณาจักรออสเตรเลียและแคนาดานะครับส่วนนักกีฬาของแต่ละประเทศยังเข้าร่วมการแข่งขันได้ตามปกติแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเต็มที่เหมือนเดิมแต่เรื่องนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเป็นอย่างมากนะครับออกมาโต้กลับว่าทั้งสี่ชาติทำให้การแข่งขันกีฬากลายเป็นเรื่องของการเมือง
美、澳、英、加等个别国家拒绝共提北京冬奥会
รวมทั้งระบุว่าสหรัฐไม่ยอมปฏิบัติตาม Olympic Truce หรือการพักรบระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกด้วยแต่หัวหน้าฝ่ายสื่อสารของ
联大奥林匹克作战决议，又自编自导自演。
Human Rights Watch แสดงจุดยืนสนับสนุนการคว่ำบาตรของสหรัฐครับ
Supportive of this. We think it's a step in the right direction. After all, we and many other organizations have been saying that it's really uh, impossible to have um, celebrate the, uh, the Olympic Games at a time when um, the country is uh, committing so many human rights abuses, particularly uh, in Xinjiang.
ฝั่งของผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็วิเคราะห์การขยับตัวของสหรัฐและพันธมิตรในครั้งนี้ด้วยครับ
ซึ่งตรงเรื่องของโอลิมปิกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นการเหมือนเป็นการแสดงออกเป็นเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองอย่างหนึ่ง มันเป็นการแค่ตอกมันเป็นการตอกย้ำน่ะเป็นการตอกย้ำเรื่องของอุดมการณ์ของสหรัฐอเมริกาในเวลาเดียวกันก็คือพยายามที่จะ ก็เห็นว่าจุดอ่อนของจีนก็คือนำเรื่องของมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้น แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำลายเขาก็ยังไม่ได้ทำลายเรื่องของอุดมการณ์หรือการ วัตถุประสงค์ของการจัดโอลิมปิกนะถ้าเราถ้าเราจะเห็นเราก็จะเห็นได้ว่านักกีฬาเขายังคงส่งนักกีฬาให้เข้าร่วมโอลิมปิกต่อไปเพราะโอลิมปิกมันก็คือสัญมันก็คือสัญลักษณ์ของความร่วมมือแล้วก็ความสามัคคี
จีนจะเดินเกมตอบโต้สหรัฐและชาติที่ร่วมคว่ำบาตรกันอย่างไรเป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดในขณะนี้นะครับหลังจากก่อนหน้านี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนก็ออกมาประกาศบอกว่าการกระทำของสหรัฐมีราคาที่ต้องจ่ายสูงเช่นเดียวกันคุณณัฐาเป็นสิ่งที่ต้องติดตามมากทีเดียวและนี่ยิ่งตอกย้ำให้เห็นความพยายามสกัดกั้นอิทธิพลของจีนอย่างมากด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ก็เข้าไปสู่วงการกีฬาด้วยนะคะซึ่งจีนเองก็บอกว่าไม่ควรที่จะให้เรื่องการเมืองเข้าไปยุ่งในวงการกีฬา
ตอนนี้เข้าไปหลากหลายวงการมากทีเดียวแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้แหละครับว่าตอนนี้สหรัฐก็พยายามย้อนกลับไปใช้แนวคิดในสมัยสงครามเย็นนำมาใช้ในบริบทการเมืองโลกปัจจุบันคำถามก็คือมันจะใช้ได้ผลหรือไม่อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ